สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trader Academy Thailand นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป Highlight ทองคำ Forex Bitcoin ประจำสัปดาห์นะครับสำหรับใครที่อยากชมคลิปเต็มไปชมในช่องได้เลย หรือที่ลิงก์แนบท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเทรด Forex ปกติเนี่ยผมแนะนำโบรกเกอร์เป็น IC Market นะครับ ดียังไงนะครับผมทำคลิปแนะนำเอาไว้แล้วทำไมต้องเทรดกับ IC Market ด้วยถึงแม้ชื่ออาจจะยังไม่ค่อยดังในประเทศไทยนะไม่ค่อยได้มาทำตลาดเหมือนเจ้าดังๆของเรา แต่ พอเอามาใช้แล้วนะครับรับรองว่าเพื่อนๆติดใจแน่นอนนะครับโดยเฉพาะบัญชี ECN ที่มีให้เพื่อนๆเลือกใช้นะครับมี cTrader ให้ใช้ด้วยเพื่อนๆลองไปดูคลิปนะผมทำ playlist ไว้ให้แล้วชื่อโบรกเกอร์นะครับเพื่อนๆเข้าไปดูก่อนตัดสินใจนะครับแล้วก็ถ้าสนใจสมัครลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับเป็นลิงก์ของผมเองนะครับถ้าเพื่อนๆสมัครต่อจากลิงก์ผมนะครับ ผมมีเป็นคลิปวิดีโอนะครับเป็น thank you วิดีโอให้เพื่อนๆนะครับทำมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วตอนนี้รวมๆ 20 EP แล้วในซีซั่น1นะครับเป็นการแชร์เทคนิคการเทรดใน Time Frame H1 นะครับที่ผมใช้สอบ MFF เนี่ยแหละนะครับ เป็นยังไงเพื่อนๆลงทะเบียนใต้ลิงก์นี้เลยนะครับถ้าสมัครเปิดพอร์ตแล้วก็ ลงทะเบียนให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มนะครับแล้วเดี๋ยวผมแชร์เทคนิคการเทรดให้นะครับมากันที่ cTrader นะครับผมใช้ cTrader ในการเทรดเนาะทองคำนะครับเมื่อวันพฤหัสเนี่ยก็จะมี signal อีกแท่งหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเราจะเข้าจริงๆ เราต้องได้ออเดอร์แล้วนะครับกลางแท่งของมัน นะครับถ้าจะใครจะเข้าก็ จุดเนี้ยถ้ามันขึ้นมาให้อีกทีก็ sell ได้นะครับสิ่งที่ผมกำลังรออยู่ 1833 1822 มี signal level ไหนก็ buy ขึ้นไป ต่อไปเป็นน้ำมันนะครับระยะสั้นเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้นะครับ 109.43 นะครับขึ้นมาลงมา test แล้วก็ buy ขึ้นไปนะ US 500 นะครับที่เรามองว่าเป็นขาลงไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการขึ้นมา test ข้างบนเราก็รอ sell แต่ว่าพอขึ้นมาปุ๊บเพื่อนๆเห็นเนาะ test zone ปุ๊บร่วงทันทีนะครับไม่มีสัญญาณอย่างนี้ก็รอต่อไป แนวที่เรายังรออยู่ก็ 4236 เหมือนเดิมนะครับก็ sell ลงมา มาต่อกันที่ AU นะครับ แต่ตอนนี้ครบขาลงแล้วก็เปลี่ยนลูกศรนะครับทิศทาง ถ้ามันขึ้นมานะครับบริเวณ trend line เนี่ยก็ยังเป็นแนวที่เราสามารถ sell ได้ถ้ามีสัญญาณนะ ลักษณะแบบเนี้ยโมเมนตัมพฤหัสศุกร์มันน่าจะหลุดมากกว่า ก็พอมันเด้งขึ้นมา 7034 ก็ค่อย sell แบบนี้ ต่อไปเป็น EG นะครับเบรกจากกรอบ sideway นะครับ ถ้าเป็นขาขึ้นนะครับ เรารอราคาลงมา 8494 อย่างนี้นะครับ มีสัญญาณก็ buy ขึ้นไปง่ายๆเลย EU นะครับไม่มาสักทีสัปดาห์ที่แล้วก็รอนอนกองกันนี้ไม่ไปไหน ยังรอที่แนวเดิมนะครับ 1.0779 GU ก็เหมือนกันนะครับ GU ก็ขึ้นมาไม่ถึงแนวต้านแต่ก็เทหนีลงไปละนะครับ ก็ยังรอที่เดิมครับ 27438 ขึ้นมามี signal ก็ sell ต่อไปเป็น GJ นะครับ ลงมาก็ยังไม่หลุด low ตรงนี้สักทีนะครับ เพราะฉะนั้นขาขึ้นยังไม่เสียนะครับ แต่ขาลงก็ยังไม่ชัด เอารอให้ลงมาที่แนวรับก่อนละกัน 158.049 ถ้าลงมาถึงตรงนี้จะ buy สั้นๆได้เลย เพื่อที่มันจะทำเป็น lower high มาต่อกันที่ NU นะครับ NU ก็เป็นขาลงไปแล้วนะครับ แนวต้านตรงนี้เรา signal ได้อยู่นะครับ 6523 ขาลงชัดเจนนะครับ UCAD นะครับเป็นอีกคู่หนึ่งที่โดน stop loss ไปอย่างน่าเจ็บใจ <laughs> ที่บอกให้เพื่อนๆเข้าเนาะถ้าใคร stop loss ตั้งเผื่อไว้ 5 pip นะรอดนะครับ รอดแล้วน่าจะได้กำไรแล้วด้วยนะครับ เอาไงต่อนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเบรกแนวต้านก็ลงมา test ที่แนวรับก็ buy ขึ้นไป 1.2783 ต่อไปเป็นยูฟรังยูฟรังก็ไม่มีย่อเลยเนาะตอนนี้กำลัง test ต้านที่ 9896 นะครับ ถ้าเบรกแล้วย่อมาอีกที 9896 เนี่ยก็ buy UJ นะครับ UJ ก็ไม่ค่อยย่อเลยเหมือนกัน แต่สัปดาห์ที่แล้วก็ไม่ค่อยไปไหนนะครับเราก็ยังรอที่แนวเดิมครับ 125.205 ยูบาทก็เหมือนกันนะครับ ก็ break high ทะลุ high ไปทำขาขึ้นละ แต่ลงมา test ก็ไม่มีสัญญาณที่แนวรับก็ยังรอที่เดิมนี่แหละ 33.98 มาต่อกันที่ Bitcoin นะครับ ก็ลุ้นกันอย่าให้หลุด 34,000 เรารอให้มันเบรกยื่นแล้วก็ไปนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ Bitcoin สั้นๆนะครับ โปรแกรมที่ผมใช้วิเคราะห์นะครับ ชื่อ cTrader นะ ลองไปโหลดมาเล่นดูก็ได้ดีกว่า MT4 ไงผมมีคลิปแนะนำเอาไว้ให้ด้วยนะครับ ตามไปดูใน playlist ได้เลยนะครับ ผมทำไว้ใน Channel ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามทุกช่องทางเลยนะครับ YouTube Facebook Facebook Page ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ IC Market นะครับโบรกเกอร์ถ้าใครมองหาโบรกเกอร์ดีๆ ไว้ใจได้แน่ๆ โบนัสไม่มีนะครับ แต่ว่านี่เป็น โบรกเกอร์ระดับโลกอย่างแท้จริงนะครับ spread ต่ำด้วยนะครับ มี support ภาษาไทยให้ด้วยนะครับ มี cTrader ให้ใช้ด้วย เลือกบัญชี ECN ได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ กดลิงก์ใต้คลิปสมัครเข้าไปใช้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ามากลุ่ม Thank you VDO กันด้วยนะ ถ้าสมัครมาแล้วนะครับ มีเพื่อนๆอีกหลายสิบคนเลยที่สมัคร IC Market มาแต่ไม่ได้เข้า Thank you VDO เนอะ มันอาจจะไม่เหมาะกับเทคนิคการเทรดของเพื่อนๆก็เข้าใจแหละนะครับ แต่ก็ดูเป็นแนวทางไว้ก็ได้นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่สมัครกันเข้ามานะครับ แล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ